ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบน้อมรำลึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูง ขอถวายความเคารพท่านเจ้าคุณพระวชิรวรคุณ เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม และขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป เจริญพรมายังสาธุชนทุกท่าน วันนี้จักได้แสดงธรรมิกฐาน พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อปฏิสันถารแด่สาธุชนทุกท่าน ก็ได้จะนำเอาพุทธศาสนสุภาษิต ที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า ติโทสานิเขตานิ ราคาโทสาอยังปชา ตัสมาหิวีตราเคสุ ทินังโหติมหพรัง นาทั้งหลาย มีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์มีราคะ โทสะโมหะและความอยากเป็นโทษ เพราะฉะนั้น ทานที่ให้ในท่านผู้ปราศจากราคะ โทสะโมหะและความอยาก จึงเป็นทานที่มีผลมาก นาข้าวของชาวนามีหญ้าขึ้นมาก ย่อมทำให้ข้าวไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร เพราะต้นหญ้าเหล่านั้น ไปแย่งอาหารของต้นข้าว ชาวนาจึงต้องถอดถอนต้นหญ้าที่ขึ้นในระหว่างต้นข้าว นั้นออก ต้นหญ้าเป็นโทษของนาฉันใด ราคะโทสะโมหะและความอยาก เป็นกิเลสโทษของหมู่สัตว์สันนั้น ทำให้บุคคลเศร้าหมอง การทำบุญให้ทาน ในท่านผู้เปี่ยมด้วยราคะโทสะโมหะและความอยาก ย่อมไม่มีผลมาก แต่ทานที่จะมีผลมากนั้น เมื่อทำในบุคคลผู้ปราศจากราคะโทสะโมหะและความอยาก หรือผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นไปอย่างนั้น ท่านจะเห็นได้ว่านี่คือสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้ศาสนิกชนพอใจ ทำบุญกับนักบวชของศาสนานั้นๆ พุทธศาสนิกชนก็เช่นเดียวกัน ก็ย่อมพอใจเต็มใจทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ เพราะเชื่อว่า ท่านเป็นผู้มีราคะโทสะโมหะน้อย หรือปฏิบัติเพื่อความเป็นไปอย่างนั้น พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อ ทรงประทับอยู่ณแท่นบรรดุกัมพล ของท้าวสักกะเทวราช เมื่อได้ทรงปรารภอังกุระเทพบุตรว่า เรื่องนี้มีพิสดารมาแล้วในยมกปาฏิหาริย์ แห่งพระคาถาว่า เยชานัปปสุตาธีรา แห่งพุทธศตวรรษที่14เรื่องนี้ มีว่าเมื่อพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับแท่นบรรดุกัมพล ของท้าวสักกะเทวราชชั้นดาวดึงส์ สมัย โปรดพุทธมารดา พวกเทพมาเฝ้ากันเป็นจำนวนมาก อังกุระเทพบุตรนั้น มาก่อนเพื่อน เข้าไปนั่งใกล้แท่นบรรดุกัมพล แต่เมื่อ มีเทพที่มีศักย์ใหญ่ทยอยกันมา อังกุระเทพบุตรนั้น ก็ได้ถอยออกไปเรื่อยๆ ส่วนอินทรเทพบุตรนั้น หาต้องถอยไปไม่ เมื่อพระบรมศาสดาตรัสกับอังกุระเทพบุตรว่า ควรเลือกให้ทานในเขตที่มีผลมาก เพราะการเลือกให้พระสุคตทรงสรรเสริญ ทานที่ให้ในท่านที่เป็นทักขิเนยบุคคล ย่อมมีผลมากก่อน เหมือนหว่านพืชในนาดี ได้ยินว่าอังกุระเทพบุตรนั้น เมื่อสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ เคยให้ทานแก่โลกิยชนเป็นจำนวนมาก หุงต้มอาหารด้วยเตาที่ยาวเหยียดถึง12 โยชน์ อยู่นานถึง10,000 ปี แต่ทานนั้นหามีมากไม่ แต่อินทรเทพบุตร ได้เคยถวายอาหารเพียงทัพพีเดียวแด่พระอนุรุทธะ อานิสงส์แห่งทานนั้น ย่อมมีมากกว่าอังกุระเทพบุตร ด้วยเหตุนี้ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัส ว่า นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์มีราคะ โทสะ โมหะและความอยากเป็นโทษ เพราะฉะนั้น ทานที่ให้ในท่านผู้ปราศจากราคะโทสะโมหะและความอยาก จึงเป็นทานที่มีผลมาก ธรรมะปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาดลบันดาลให้สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันเทอญ
สาธุ
สาธุ